เราจะวันแมนครับในโหมดนี้ Building เยดอไม่ให้เข็มด้วยไม่เอาไปเอาไปดีไหมเอาไปก็ได้ ไป ลุย let's go <coughs> ต้านี่ต้ามันบอกมันรอดูเฮียแล้วต้า เฮียเมื่อไหร่จะ DMC เมื่อไหร่ DMC พอเฮียขึ้น DMC ต้าไม่ตื่น เป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแค่อย่างเงี้ย
Defend the research center.
เสียดาย 555
Seize valuables and proceed to the extraction point, eliminating all threats along the way.
เลย ชั้น 2 ด้วยฮะ เราล่าไปทีละจุดนะ เน้นเคลียร์คนนะครับ ของนี่น่าจะเอายาก
Defend the research center. Seize valuables and proceed to the extraction point, eliminating all threats along the way.
เฮ้ยไม่มีคนมาว่ะ จริงเหรอวะ เฮียไม่อยากเชื่อว่าจะไม่มีคนมา รอก่อนรอก่อนใจเย็นนะคนดู มันมาแน่แหละ แต่มันจะมากี่ตัว เอาก่อนเลย ถ้าไม่มีคนมาก็เอาก่อนเลย เกลือจัดอย่างเงี้ย แม่งมาหลังเราอะเพียบเลย
Security lock is being disengaged. Estimated 60 seconds remaining.
เพียบ เพียบคนดูเฮียบอกเลยเพียบ เราวิ่งรอเข้าใน
Enemy population in this area is moderate.
ลงไปหนึ่งละ ข้างในขวาเรามีอีกเยอะมากนะฮะ เราเก็บล่วงไปตีหนึ่งละเมื่อกี้ ตรงนี้3ศพ ตรงเขียวเยอะว่ามี
Security lock has been disengaged.
ข้างบนเปิดละ เขาแอบนะครับเขาเล่นลูกซอง อันตรายมาก หมดที่ครับ เฮียยังไปไม่ได้นะเพราะเฮียไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัว ค่อยๆเล่นไปก่อน โอ้โหเฮีย ของเก็บยากจัดของแม่งบั๊ก
Living conditions
ต้องระวังว่ามันจะมาด้านหลังด้วยหรือเปล่า ที่แม่งอันตราย
Exoskeleton runs in this weather? No idea.
มีสิทธิ์แม่งอยู่ด้านล่างแล้วเนี่ย โอ้โห เฮียรถถัง sorry
Stay alert. There are a lot of hostiles in this area.
ฟาร์มไปก่อนเลยครับ มันยังไม่ขึ้นมาชั้นบนเราฟาร์มเลยฮะ ถ้าเราไม่เอาของบอสเราก็รวยได้นะจริงๆนะ ฟาร์มนอกฟาร์มนอกทุกคน จำคำนี้ไว้ฟาร์มนอก
Stay alert. There are a lot of hostiles in this area.
เขายังอยู่ด้านล่างกันอยู่นะ เราขึ้นฟาร์มบน
The enemy population in this area is moderate.
เนี่ย คือฝั่งนี้มันเข้ามาไม่ได้มันเข้ามาได้แค่ฝั่งเฮีย แต่ของโคตรเกลือเลยวะ จริงๆเราไม่ควรได้ของเกลือนะ มาละขึ้นมาชิดเฮียละแต่มันเข้ามาไม่ได้มันต้องอ้อม มันต้องอ้อมถึงจะเข้ามาได้ นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน มันก็ระแวงเรา เราไม่เปิดห้องใหญ่ด้วยเฮีย เล่นวัดใจแม่งไปเลย เมื่อกี้ฝั่งนู้นเยอะฮะ มีอีกมีอีก หมดที่ครับ ที่นี้หมดนะที่นี้หมดนะค่อยๆเคลียร์ไปนะ มีเข็มด้วยฮะ เราเข็มมาด้วยเหรอวะ เราเข็มมามั้ง ค่อยๆเคลียร์ ทีละตัวสองตัว อ๋ออยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่าง เราได้เกาะทองมาละ ฝั่งนี้น่าจะยังไม่ได้ฟาร์มนะ
Feel right. We got
โอ้ เพียบอะ เขาน่าจะไปเก็บแท็กเพื่อนเขาอะ เฮียต้องวิ่งกลับไปว่ะ ไม่งั้นมันเรียกเพื่อนมันแน่ อยู่ข้างล่างเฮียตัวนึง
Caution. The explosion may have released a biological agent.
ตรงตีนเฮีย เลย
Take protective measures.
แตกแล้ว อันนี้เอาของ 60,000 ออกไป อันนี้เราขั้นต่ำสุดเรา 80,000 แล้วนะ โอ้ของไม่ค่อยดีว่ะ ของน่าจะดีกว่านี้เสียดาย
Exoskeleton rust in this weather?
อันเมื่อกี้ยังไม่มีคนฟาร์ม น่าจะหมดแล้วนะ คิดว่าหมดแล้วนะครับตี้อ่ะ น่าจะเหลือแค่เฮียแล้วล่ะ ทันปะวะเวลาไม่เหลือ4 นาทีเอง ไม่ทันแล้วมั้งช่างมันเถอะไม่ต้องเอากันนะมึงข้างใน เอาดีไหมคนดู เอาหรือไม่เอาคนดู เอากล่องบอสออกไปดีไหม เราไม่ได้รวยขนาดนั้นอยู่แล้วเรามีแค่ 4.8M เอากล่องบอสเอาไปสักกล่องหนึ่งเดียว เอ้ยทำไมมันบั๊กวะ อ้าวเฮีย กูยังไม่ใส่ชุดหรอหรือไงอ้าวชุดไม่ใส่
ชุดนาเต้
เฮ้ย ทำไมใส่กูเนี่ย
ยาเต็ม
หอยาเต็ม เฮียมันนึง ใส่ยังเนี่ยกูดูก่อน กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วเฮีย แล้วก็หมุนแม่งในห้องอ่ะคนเดียวชิวๆ เราเคลียร์ไปหมดแล้ว
7 นาทีสบายสบายครับ
Hope those Kurohana bastards don't get There's still some free mercenaries around. Who knows?
ตรงอื่นก็น่าจะไม่มีแล้วป่ะ ห้องหลังบอสเดี๋ยวเฮียไปดูห้องหลังบอสกัน สวัสดีครับก๊อต ห้องหลังกล่องบอสอ่ะ
Stay alert. There are a lot of hostiles in this area.
แต่สองกล่องนี้มันบางทีมันก็ได้ของดีนะ บึ๊บโอ้โหโอเคเลย โอเคเลยครับไม่น่าเกลียด อ๋อแดงมาเว้ย โอเค ลิฟต์อยู่ชั้นสอง เฮียอยากลงไปดูห้องน้ำข้างล่างอ่ะ เฮียว่าน่าจะไม่มีใครเอานะ เราเหลือเวลาอยู่แล้ว วิ่งดูสักหน่อยคงไม่เป็นไร กล่องใหญ่ก็อาจจะไม่มีใครเอาก็ได้ใครจะไปรู้ เช็คโถส้วมก่อน เนี่ยเห็นไหม ของแสนกว่า อันนี้ถูก อันนี้ก็แสนกว่า อันนี้โอเค เราวิ่งไปดูของใหญ่อันนึงนะ ประตูยังไม่ เปิด
The enemy population in this area is moderate.
โอ้โหไม่เหลือเฮ้ยเหลือ ประตูยังไม่เปิด สี่ว้าว ของแดงเพิ่มมา2ชิ้นครับ โอ้แดงอีกแล้วโอเคหวานเจี๊ยบ เผลอๆกล่องนี้ยังไม่มีใครเอาด้วยมั้ยเนี่ย เช็คก่อนเช็ค ก่อน
The enemy population in this area is moderate.
พอเปิดไปแล้วโอเคพอ สวัสดีครับทุกคน ออกลิฟต์ดีกว่า ผ่านเจี๊ยบวันแมนฮะ 7M นี่ถ้าเราได้เกาะแดงฮะจะสบายกว่านี้ครับ
Elevator is locked. Exit the laboratory immediately.
พิชิต building ครับ one man ฮะโซโล่เลย ออกไปโดย 7M
Elevator unavailable. All personnel must exit the laboratory.
7M กับ 7Q
Excellent work. You successfully acquired the supplies.
skill แดง อัพไงบ้างครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ13 นาที อันนี้ก็ถือว่า อย่างที่บอกครับ จะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดู ทิ้งท้ายไปเลย 12 แต้มอะ ตามนี้เลย